น้ำเข้ารถอย่าปล่อยไว้นานจะเกิดสนิมได้ คันนี้น้ำเข้าจากท้ายรถเป็นเวลานาน ทำให้ตัวถังเป็นสนิมผุทะลุลงพื้นเลย จะเห็นได้ว่าตัวถังผุเป็นบริเวณกว้าง ไม่สามารถเชื่อมด้วยไฟเบอร์ได้ ส่วนด้านท้ายรถเป็นสนิมเช่นกันแต่ยังไม่ผุมาก ทำการทายาฆ่าสนิมก่อน ด้านในรถต้องส่งช่างผู้ชำนาญการทำการตัดผุช่วงบริเวณที่เป็นสนิม แล้วจากนั้นทำการพ่นสีอีกครั้ง หลังจากสีโป้แห้งสนิทจึงทำการพ่นสีอีกครั้ง ด้านท้ายรถก็เช่นกันหลังทำการขัดสนิมแล้ว ทายาฆ่าสนิมต่อด้วยการพ่นสีกลับคืนเพื่อความสวยงาม น้ำเข้ารถอย่าปล่อยไว้นานจะทำให้รถเป็นสนิมได้หากท่านใด ต้องการสอบถามปรึกษาได้ที่ไพโรจน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม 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 หก หก ห้า หก